อ่าขอแนะนำนี่คือคุณเล็กซิดนีย์นะครับ เป็นผู้จัดงานเกี่ยวกับ รำลึกถึง ผู้เสียชีวิตในการต่อสู้เพื่อเรียกร้องประชาธิปไตยให้กับประเทศไทย นะครับในในในวันที่ สิบ เมษายนแล้วก็ สิบเก้า พฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะครับ ซึ่งเขาจัดงานวันนี้ขึ้นมาก็ขอถามพี่เล็กนะครับ ในการที่จัดงานครั้งนี้มีจุดประสงค์อะไรบ้างครับ
ก่อนที่จะตอบคำถามอันนี้นะครับ ผมก็รู้สึกว่าขอขอบคุณพวกเราทุกๆคนรู้สึกว่างานวันนี้เนี่ยที่เราจัดเนี่ย ประสบผลสำเร็จได้ อย่างที่เกินเป้าหมายที่เราได้วางไว้นะครับเป็นสิ่งที่ คาดไม่ถึงจริงๆที่ว่ามีพี่น้องเสื้อแดงของเราแล้วก็คนให้ความสนใจใน กิจกรรมของเราในวันนี้อย่างสูงมาก ครับเอาส่วนเรื่องวัตถุประสงค์ในการที่เราจัดงานนี้ขึ้นมานะครับ ก็ ชื่อก็ได้ได้บอกอยู่แล้วนะครับว่าวันนี้เราจัดเนี่ยเรารำลึกถึง ความเสียสละ ของพี่น้องคนไทยของเราที่ต้องออกไปต่อสู้ นะฮะแล้วก็ได้มีทั้งผู้บาดเจ็บแล้วก็สูญเสียชีวิต จุดประสงค์ก็เพื่อที่ต้องการที่จะต่อสู้เพื่อให้ประเทศไทยเนี่ยมีความเป็นประชาธิปไตยที่สมบูรณ์ การดำเนินงานทั้งหมดนี้เนี่ย ทางไทยเรดออสเตรเลีย ก็เป็นการสนับสนุนในการจัดงานครั้งนี้เพื่อเป็นการสนับสนุนพี่น้องคนไทยในการต่อสู้ครั้งนี้นะครับ แล้วก็เป็นการรำลึกไปด้วยในครบรอบหนึ่งปี นะครับ นั่นคือส่วนหนึ่ง ส่วนที่สองก็คือเป้าหมายที่เห็นว่าการที่เราได้นำกิจกรรมวันนี้ออกมาเนี่ยเพื่อที่เราจะได้ขยายแนวความรู้และข้อเท็จจริง แล้วก็สิ่งที่เป็นประโยชน์ให้กับพี่น้องคนในออสเตรเลียทั้งคนไทยและคนต่างชาติได้เข้าใจนะครับว่าสถานการณ์จริงๆในประเทศไทยเราเนี่ยเป็นยังไง นะครับ อันนี้คือคำตอบที่ผมพอที่จะตอบให้คุณสมศักดิ์ได้ทราบว่าเป้าหมายของเราก็คือหนึ่งนะครับ เรารำลึกนะครับสองเราขยายแนวความคิดเรื่องเรื่องความรู้ให้กับพี่น้อง ประชาชนให้ได้รับความเข้าใจ
เป็นกันเป็นร้อยปีเหรอ